เอานั่นแหละ ให้ภาวนาแล้วให้มันสบายนะ ไม่ได้ภาวนาให้มันลำบากหรอก นะ แล้วอยู่นี่ก็ภาวนาแบบสบายด้วย ใครอยากนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์อะไรก็ทำเอาพากันทำเอาอาจารย์เปิดโอกาสให้เต็มที่เลยนะ หลังจากทำกิจวัตรช่วงเช้าเสร็จ เวลาที่เหลือเป็นของพวกท่าน อยากนอนก็ได้อยากเล่นโทรศัพท์ก็ได้อยาก กวาดใบไม้ อยากสรงน้ำอาบน้ำอยาก รดน้ำต้นไม้ปลูกผักอยากนั่งคุยกันอยากทำอะไรก็ได้เลยให้เวลาส่วนตัวทั้งหมด นะ อยู่ที่พวกท่านจะทำอะไรนะ ขอให้ทำไปเรื่อยๆ นะ ไม่ให้เน้นไม่ต้องไปเน้นหนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ทำทุกอย่าง นะ ทุกอย่างเป็นการภาวนายืนเดินนั่งนอนทำอะไร แม้แต่เล่นโทรศัพท์ก็เป็นการภาวนา เชื่อไหมว่าการเล่นโทรศัพท์ก็เป็นการภาวนา สติก็อยู่ที่นั่นสมาธิก็อยู่ที่นั่นปัญญาก็อยู่ที่นั่น บางคนไม่รู้จักนะว่าการเล่นโทรศัพท์ของนักภาวนาเนี่ยมันไม่เหมือนกับชาวบ้านนะ ใจเรามันจะต้องเก่งพอที่จะ ดูเรื่องอะไร อะไรไม่ควรดูเพราะโทรศัพท์มันมีทุกอย่างเท่าที่ท่านรู้จัก นะ การจับโทรศัพท์ขึ้นมานี่ เหมือนกับ อยู่ต่อหน้าข้าศึก ฟังดีๆนักภาวนาเนี่ย จับโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนกับอยู่ต่อหน้าข้าศึกคือศัตรู ถ้าไม่เจ๋งพอ เป็นผู้แพ้ เพราะท่านจะเข้าไปดูอะไรต่อมีอะไรก็ได้ ท่านจะโทรคุยต่อใครต่อใครก็ได้ แต่ถ้าท่านมีสติสมาธิปัญญา ท่านกำลัง อยู่โดยธรรม อะไรไม่ควรดูท่านจะไม่ดู ท่านจะทำแต่สิ่งที่ควรทำ ดูแต่สิ่งที่ควรดูที่มันไม่เกื้อกูลแก่กิเลส ไม่ใช่ท่านห้ามการดูการละเล่นนะ แต่ท่านกำกับท้ายว่า ไม่ควรดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศล ดูได้ถ้ามันไม่เป็นอกุศลนะ โทรศัพท์นี่ ดูหนังเหมือนอาจารย์ดูซีรีส์นี่แหละ เห็นไหม ไม่ธรรมดานะ จับโทรศัพท์ขึ้นมานี่ ถ้าใจไม่ดีนี่เตลิดไปกับกิเลสเลยนะ นั่นแหละ วันศึกก็จ่อเข้ามาแล้วถ้าเป็นพระ <laughs> ฮะความเสื่อมก็จ่อเข้ามาแล้ว อาจารย์เลยว่าให้ภาวนาในการใช้ชีวิตเลย จะได้เห็นตัวเอง จะได้เห็นตัวเองชัดๆเลย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทุกอิริยาบถเป็นงานภาวนา นั่งอยู่แบบนี้ไม่ต้องนั่งสมาธินั่งอยู่ มันคิดอะไรไปรู้ทันมันไหม รู้จักมันไหม เห็นมันไหม นักภาวนาจริงๆมันจะรู้เท่ารู้ทันทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าสติสัมปชัญญะ เราไม่ได้ใช่ว่าแต่ว่านั่งสมาธิเป็นการภาวนา ทุกอย่างเลย กวาดใบไม้อยู่ ก็มีสติ มีความคิด มีอารมณ์ เห็นไหม ทุกอย่างมันปรากฏขึ้นมาให้เราได้ รู้เท่ารู้ทันอยู่ตลอด แล้วเราจะไปภาวนาท่าไหน เราภาวนาทุกท่า ภาวนาทุกท่า ภาวนาทุกที่ นะ ไม่มีเวลาไหนไม่ภาวนา นะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็หลุดพ้นทุกที่ทุกท่าเหมือนกันมาเลย ถ้าใครจิตหลุดพ้นแล้ว นั่งอยู่เฉยๆมันก็หลุดพ้น นอนอยู่มันก็หลุดพ้น กินข้าวอยู่มันก็หลุดพ้น กวาดใบไม้อยู่ก็หลุดพ้น เล่นโทรศัพท์อยู่มันก็หลุดพ้นมาเนี่ย นี่คือผู้สบายแล้ว สบายทุกท่าทุกที่ บ่มีงานไหนเฮ็ดได้ กิเลสไม่สามารถมาดึงใจของท่านได้แล้ว ไม่ว่ากรณีใดๆ นั่น ถ้าทำได้จนถึงจุดที่ กิเลสไม่สามารถมาดึงใจเราไปได้แล้ว นั่นแหละคือสบายแล้ว นะ ทำให้มันได้ ให้มันสบาย